นี่เห็นไหม นั่งเขียนนอนเขียนเข้าไปแล้วทีเนี้ย ได้มาสองแบบแบบเนี้ย พ่อใหญ่ว่า อ้าว เขียนลงไป ซื้อลงไป ว่าซั่น ลาวบ่เคยเล่นนะพี่น้อง ลาวว่าตั้งแต่เกิดมาข้อยบ่ทันได้เคยเล่นจักเทื่อ ลาวบ่ชอบ คนบ่ชอบก็บ่ชอบ แต่คนชอบก็ชอบนะ ข้อยนี่ล่ะชอบ ก็สิไปทุกอาทิตย์ ก็สิซื้อทุกอาทิตย์ ลาวก็เลยว่า อ้าว เอาไปเขียนให้เบิด นั่งเขียนเบิดมื้อแล้วเด้อ ว่าซั่น จับมาปึกหนึ่ง 20 กว่าใบ <laughs> นั่งเขียนโลดเจ้า ว่าซั่น เจ้าของก็ซื้อมาเนี่ยแล้วล่ะ เลขเด็ดเนาะ เสี่ยงไว้แล้วล่ะ บ่ให้เบิ่งดอกเลขเด็ด เฮาก็สิกาใส่นี่เอาเนาะ นี่ เฮาก็สิลงใส่ เฮาอยากได้เลขใด เลขใดเฮาก็เขียนเอาหั้นนะพี่น้อง วงกลมเอา รางวัลหลายเติบอยู่เด้ ถ้าถืกว่า รางวัลเขาเนาะ รางวัลดีอยู่เด้ พุ้นน่ะ รางวัลเขา โอ้ อยากถืกเด้เนาะ สินั่งเขียน สินั่งเก็งเลขนั่นแหละเนี่ย อยากได้เลขใดก็สิเขียนลงไปโลดดอก หลายแผ่นอยู่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละแผ่นเนี่ยก็ได้รุ่นห้าอันแล้ว ได้ห้าใบ ใบเนี่ยจั่งสี่ห้าใบหั้นนะ แต่ละใบ เบิดนี่ก็สิเป็น 10 20 30 40 50 60 70 80 90 ห้วย ได้ 100 ใบพุ้นตัวเนี่ย ได้ 100 ใบแนวนี้เนี่ย <laughs> ลองลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง สิลองเขียน สิลองลุ้นเบิ่ง สิเก็งก่อน